สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องมีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ มารีวิวนะคะ รถให้พี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้ก็นำมาให้ชม สอง ตัวนะคะ นี่เลย Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ กับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆค่ะ ราคาเริ่มต้นค่ะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะพี่ๆค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจเนาะ ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าๆนะคะพี่ๆค่ะ ใครสนใจนะคะ ยาริสเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เนาะน้องบีนก็จะมีเป็นแฮชแบ็กนะคะ ตอนนี้ก็จะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นในส่วนของแฮชแบ็กนะคะ มีสีบลอนด์กับสีเทาดำนะคะ วันนี้ก็ชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของ detail ตัวรถนะคะ บอกเลยว่าทางร้านรับประกันให้ในส่วนของโครงสร้างนะคะ รับประกันให้เลยว่ารถไม่เคยชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำตัดต่อดัดแปลงสมซากกรอไม้ก็ไม่มีนะคะพี่ๆค่ะถ้าสนใจป้ายทะเบียนไหนก็สามารถที่จะทักนะคะ เอาเบอร์น้องบีน add ไลน์มาได้เลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ มีบริการส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเสรีไทยพี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน ผ่านการตรวจรถแล้วนะคะ จากบริษัททิเชอร์ บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีเลย ตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันนะคะ มีใบ cer รับรองผลการตรวจให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องบีนจะพามาชมในส่วนของ detail คันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ค่ะ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสน นิดๆนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสีเทาเงินดูแลทำความสะอาดได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ สีนี้นะเป็นที่รู้กันนะคะพี่ๆค่ะเลอะฝุ่นก็ดูไม่สกปรกนะคะ ในส่วนของ detail ตัวรถนะคะ ไปชมกันเลยค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะได้ในส่วนของดวงไฟด้านหน้า พัฒนามาเป็นดวงไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ในส่วนของความส่องสว่างมากขึ้นนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะคาดด้วยดวงไฟ guide lighting มาให้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมในโคมเดียวกันเลยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าก็โฉบเฉี่ยวนะจ๊ะ ในส่วนของด้านล่างค่ะพี่ๆมีไฟตัดหมอกมาให้เนาะ คันนี้ก็โฉมหน้าจะเป็นคล้ายๆหน้าหมูป่าหน่อยๆนะคะ อ่ะกระจังด้านหน้าค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้กระจังด้านหน้าดีไซน์เป็นสีดำเงาสวยๆนะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ หรือใครจะเรียกสีเทาก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะพี่ๆเนาะ <coughs> ก็ไม่ว่ากันนะคะ ในส่วนของยางกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของยางคันนี้ คันนี้จะได้ล้อแม็กแบบหน้าเงาร่องดำ นะคะ ได้แม็กแบบหน้าเงาร่องดำนะพี่ๆเนาะ ขอบสิบห้านะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กลายบูมเมอแรงค่ะพี่ๆคะคันนี้จะเป็นยางแม็กซิสเนาะใครสนใจนะคะบอกเลยว่าได้มากกว่ารถมือสองจริงๆในส่วนของด้านล่างค่ะคันนี้จะติดสเกิร์ตให้ เป็นของแบบชุดแต่งสปอร์ตเนาะพี่ๆเนาะนะคะเพราะเขาเป็นตัวสปอร์ตนะคะ อ่ะดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างคันนี้กระจกมองข้างดีไซน์สีดำเงาค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ นี่กระจกแท้เดิมค่ะมี auto alarm มาให้นะคะสัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะพี่พี่คะมือจับคันนี้จะสีเดียวกับตัวรถเลยมีเบ้ามือโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ นะดูในส่วนของอาร์คแผงประตูกันบ้าง ค่อนข้างที่จะเหนียวแกะยากนิดนึง โอเค นะคะ อาร์คแผงประตูสวยๆเลยค่ะกลมคมชัดนะคะ รับประกันรถไม่ชนหนักมาแน่นอน <coughs> ในส่วนของ detail ตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้ control ด้านหน้าดีไซน์แบบสีดำเป็น วัสดุพลาสติกนะคะพี่ๆคะในส่วนของพวงมาลัยก็ได้พวงมาลัย multifunction นะคะสามารถรับสายวางสายได้พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังให้อย่างดีเลยหน้าจอ touch screen ค่ะพี่ๆคะขนาดประมาณ หกจุดห้า นิ้วเนาะใช้งานได้ปกตินะคะแอร์ออโต้ค่ะคันนี้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะในส่วนของฝ้าเพดานด้านนี้นะคะฝ้าเพดานด้านบนนะคะดีไซน์เป็นสีดำ อืม ในส่วนของเบาะค่ะคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะเป็นตัวสปอร์ตจะได้เบาะหนังนะคะพี่ๆค่ะ ตะเข็บด้ายสีฟ้าค่ะรอยขาดหลุดลุ่ยไม่มีนะคะเบาะสภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยฉีกขาดให้เห็นเลย ในส่วนของบานประตูนะคะก็กระจกปรับไฟฟ้าค่ะพี่ๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัสดุหนังสังเคราะห์นะคะอ่ะ นี่เลย อ่ะ ส่วนของคันนี้กันบ้างค่ะพี่ๆคะให้ดูแผงประตูแบบดึงยากมากเขาเหนียวนะเหนียวมาก แผงเอ่อในส่วนขอบยางก็ไม่มีรอยขาดรอยผุรอยชำรุดเลยนะคะ นี่เลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆหัวหมอนมีมาให้สามใบนะคะ เบาะตึงๆเหมือนกันนะคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะมีในส่วนของสัญลักษณ์ ไอโซฟิกนะคะ น็อตแท้เดิม นะคะน็อตแท้เดิมเลย อ่ะดูในส่วนของด้านหลังคันนี้กันบ้างค่ะด้านหลังก็จะมีให้ในส่วนของสปอยเลอร์และครีบฉลามนะคะพี่ๆนี่ในส่วนของกระจกหลังนะคะก็มาพร้อมกับละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดค่ะพี่ๆคะกระจกแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะอ่ะที่ปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อมเลยนะคะตัวสปอร์ตคันนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยได้ในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะจะลิงก์กับหน้าจอทัชสกรีนด้านในเลยนี่ได้ในส่วนของชุดแต่งสปอร์ตเป็นสเกิร์ตนะคะรอบคันกันไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่อ่ะดูในส่วนของแผงประตูจุดที่สามกันนะคะเหนียวจริง อ่านี่เลยนะคะสวยๆเลยนะคะอาร์คกลมคมชัดนะพี่ๆนะ ขอบยางสภาพสวยๆสมบูรณ์นี่น็อตเดิมนะคะ ลำโพงนะคะมีมาให้ตรงแผงประตูเนาะพี่ๆเนาะ กระจกเลื่อนไฟฟ้านะคะสัญลักษณ์มอกยังอยู่ทุกบานเลยนะคะ อ่าดูในส่วนของแผงประตูจุดที่สี่กันนะคะ <coughs> นี่เลยค่ะ แผงประตูจุดที่สี่อาร์คกลมคมชัดนะคะ สวยไหมพี่ๆนะคะใครที่ชื่นชอบนะคะในส่วนของ Toyota Yaris นะคะคันนี้ก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยสวยจริงนะคะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ไฟนะคะเพดานติดดีใช้งานได้ปกตินะคะในส่วนของบังแดดค่ะมีกระจกมาให้ฝ้าเพดานสีดำสวยนะ ชอบนะคะฝ้าเพดานนะคะกระจกหลังค่ะปรับองศาได้นะพี่ๆนี่ <coughs> นี่ช่องเก็บสัมภาระค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะมีมาให้เนาะถือว่ากว้างอยู่นะคะตรงนี้ก็สามารถใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำมีลำโพงมาให้นะคะ เดิมๆแท้ๆเลย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะมีในส่วนของ control พวงมาลัยนะคะแล้วก็ทั้งสองฝั่งนี้เนาะ อ่ะ นี่เลยนะคะอีกจุดหนึ่งที่สำคัญค่ะพี่ๆขานี่เลยแผ่นเพจ แสดงวันเดือนปีที่ผลิตเรียบร้อยแผ่นเพจแท้เดิมไม่ผ่านการเปลี่ยนการสลับมานะคะน็อตแท้เดิมเฉดสีเดียวกับตัวรถเลย อ่ะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของคันสีเทาดำกันบ้างนะคะในส่วนของคันสีเทาดำกันบ้างค่ะพี่ๆ สีเทาดำนะคะคันนี้ก็มาในส่วนของดูด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะสีเทาดำก็เป็นอีกสีหนึ่งที่คลาสสิกและลูกค้าชอบนะคะพี่ด้วยดีไซน์สีของเขาเนาะก็โดดเด่นนะคะแบบไม่ได้ดำดุเกินไปแล้วก็ไม่ได้ขาวเกินไปนะคะดวงไฟด้านหน้าค่ะเป็นดวงไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลยคันนี้ไม่ได้มีในไฟตัดหมอกมานะ แต่สามารถไปใส่เพิ่มได้นะคะพี่ๆค่ะ เนาะแตกแตกต่างกันแล้วนะ นะคะกระจังด้านหน้าค่ะดีไซน์เป็นสีดำเงาเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยสภาพสมบูรณ์มากๆนะคะ อ่ะโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมเป็นโครเมียมนะพี่ๆเนาะในส่วนของดวงไฟ guide lining นะคะมีมาให้เรียบร้อย นี่ ในส่วนของยางกันบ้างค่ะคันนี้เปลี่ยนให้นะคะเป็นยางแม็กซิสเหมือนกันปีสองพันยี่สิบสี่นะคะ ขอบ สิบห้าเนาะล้อแม็กนะคะสี two-tone ลายบูมเมอแรงเหมือนกันเลยค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวคันนี้จะเป็นรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนกับแปดพัน นะพี่ๆนะคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น นะคะเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ นี่ auto alarm มีมาให้พร้อมนะคะ สัญลักษณ์มอกมีมาให้กระจกแท้เดิมค่ะ นะคะ แผงประตูค่อนข้างที่จะเหนียว นี่เลยนะคะอาร์คแผงประตูค่ะพี่ๆคะกลมคมชัด สวยงามนะคะ คันนี้ฟรีดาวจะเต็มผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆนะพี่นะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะคันนี้พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์ <coughs> เลขไมล์ห้าหมื่นเก้านะคะ รับประกันให้ว่าเป็นไมล์แท้รับประกันโครงสร้างนะคะ มีในส่วนของหน้าจอ touch screen มาให้ประมาณ หกจุดห้า นิ้วเนาะแอร์ออโต้ค่ะเกียร์ออโต้ เบรกมือแบบดึงเนาะมีในส่วนของช่องนะคะ ไว้ใส่ตัวแปลง คันนี้จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะตะเข็บได้สีฟ้านะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยนะคะ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังเต่งตึงไม่มีรอยขีดข่วนรอยฉีกขาดเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลนะพี่ๆนะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ นี่สามารถหมุนกระจกมองข้างได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะคะนี่จะเป็นพลาสติก นะคะ นี่สัญลักษณ์มอกยังอยู่เลย นะคะ รถสวยคุณภาพดีนะคะ เน้นเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะพี่ๆค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างสวัสดีค่ะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะพี่ๆคะในส่วนของแผงประตูนะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กมาให้ด้วยนะคะ กดลงด้านล่างนะพี่เนาะแล้วก็ปิดประตูไปนะคะ ด้านหลังนะ คนด้านในนะคะ จะไม่สามารถเปิดประตูมาจากด้านในได้ต้องให้ด้านนอกเปิดให้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด safety นะคะ ที่ทางรถมีมาให้นะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้กระจกหลังค่ะพี่ๆขาเส้นละลายฝ้าไม่ขาดเลยนะคะ และที่สำคัญสัญลักษณ์มอกยังอยู่ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อมคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้เหมือนกันเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้สองจุดนะคะ นี่ใครที่ชื่นชอบนะคะ เป็น Toyota Yaris Hatchback ก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะพี่ๆขาในส่วนของ Yaris นะตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวสปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่เยอะนะพี่ๆนะก็สามารถขับได้ขับง่ายนะคะ เป็นในส่วนของประเภท Eco Car อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ในส่วนของแบรนด์หลักที่ขายดีนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ที่ร้านก็จะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ในส่วนของ Yaris Hatchback นะคะ จะมีเป็นตัว Entry และตัว Sport มานะคะพี่ๆค่ะใครสนใจก็สามารถทักมานะคะ พูดคุยสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ สอบถามข้อมูลสอบถามในส่วนของเอกสารที่ใช้นะคะจำนวนเงินดาวน์ค่างวดนะคะ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจ มีในส่วนของบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ ต่างภาคต่างอำเภอนะคะ ก็มีในส่วนของไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลย ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะโอเคถ้าเป็นคันสีบรอนซ์นะคะก็จะฟรีดาวน์จะเต็มจะผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย ได้นะคะถ้าเป็นในส่วนของคันสีเทาดำก็ประมาณสัก เจ็ดพัน นิดๆนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะพี่ๆร้านที่ร้านก็รับประกันให้ในส่วนของรถนะคะรับประกันรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะไม่มีตัดต่อดัดแปลงสมซากหรือกรอไม้เด็ดขาดนะคะพี่ๆผ่านการตรวจรถแล้วนะคะจากบริษัทมาตรฐานสากลบริษัทชิเชอร์นะคะ บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีเลยตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันนะคะมีใบเซอร์รับรองผลการตรวจให้พร้อมและอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท Go Inspection นะคะเป็นบริษัทมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตรวจให้ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยด้วยกันมีใบเซอร์รับรองผลการตรวจให้เหมือนกันนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ขอดูใบเซอร์รับรองผลการตรวจได้เลยนะคะและก่อนออกรถค่ะก็จะมีในส่วนของช่างนะคะทางร้านของเสรีไทยช่างที่ได้รับการผ่าน <coughs> ช่างที่ ผ่านการอบรมมานะคะพี่ๆขาช่างมาตรฐานเลยนะตรวจให้เพิ่มอีกสามสิบจุดเลยด้วยกันนะคะจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะคะรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆไปอีกเยอะแยะมากมายเลยใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้เลยนะคะพี่ๆขาจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะคะในส่วนของโปรโมชั่นก็จะมีในส่วนของตอนนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะสองครั้ง สองหมื่น กิโลก่อนออกรถนะคะเปลี่ยนให้ก่อนหนึ่งครั้งและพี่ขี่ครบ หนึ่งหมื่น กิโลแล้วสามารถกลับมาเปลี่ยนได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจแล้วก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะบอกเลยว่ารถสวยรถดีนะคะอยู่ไม่นานนะพี่นะอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะหากใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้พูดคุยสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้หมดเลยนะคะไม่ซื้อไม่ว่าติดต่อมาหาน้องบีนได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะคะศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้พร้อมให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเสรีไทยรถสวยมีด้วยกันทั้งหมดสามสาขานะพี่ๆเนาะสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะอยู่แถวมีนบุรีหนองจอกเส้นถนนมิตรไมตรีนะคะใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็ไปได้อยู่แถวฝั่งคูเหนือเนาะพี่ๆเนาะหรือถ้าไปไม่ถูกก็ add ไลน์มานะคะเดี๋ยวพี่ส่งในส่วนของ จี พี เอส ไปให้ ทางฝั่งภาคใต้ก็อยู่ที่สุราษฎร์ธานีสองสาขาเลยคือสาขาศรียตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะคะที่น้องบีนถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็จะมีทางสาขาอยู่ติดถนนเอเชียนะคะอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์นะคะใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเวียนชมรถกันเข้ามาได้หรืออยากรู้ว่ารถคันนี้จอดอยู่สาขาไหนก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องบีนก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆเนาะใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรให้ชมอีกนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ